สวัสดีครับพี่น้องผม มื่อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยครับพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ มื่อนี้พ้อกันตอนเที่ยงพี่น้อง ข่าวว่าฝนตกโคราชคือบ่เห็นตกบุญ แต่ว่าฟ้ามัวๆคือเก่า แดดบ่จ้าพี่น้อง ออกหมายมา เข้าหมายแล้วครับนี่ มันต้องออกมาสวยๆเถอะ มื้อนี้พรานเต่ากับพรานแหลมไปทางใดบุ มื้อนี้พ่อใหญ่อมมาผู้เดียวครับ มาเฝ้าเบิ่งหมายนี่พี่น้อง หมายเก่านี่ หมายนี่ หมายที่ยิงปลาข่อได้กิโล 5 ละมื้อนะ น้ำก็เป็นดำๆ สิมีปลาหรือบ่มีปลา เดี๋ยวก็มาลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง ลมก็สิว่อยๆ จักหน่อย น้ำบ่นิ่ง อู้นั่น อู้ ปลาดู่น้อยมีตัวละพี่น้อง แต่ว่าตัวน้อยครับ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งนำกันครับ เจอเจ้าถิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย หลายคักเด้อตัวนี้ โดนครับ โดนแท้ลักษณะนี้ อุ้ย คือปึ๊ดมาหนึ่ง โอ้ย หลุดแล้วว่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ย โอ้ยหลุดอีหลี โอ้ยเอาไหมเอาไหมพี่น้อง มาพี่น้องมาลุ้นกันไหมครับ ดิ้นหลุดแม่มึงหันไหมพี่น้องเลย เนี่ยไหม พอ นั่งบอลพอข้าวเลยโอ้โหขึ้นมานี่พี่น้องเลย ยิ่งแล้วดิ้นปวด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  ของอยู่แน่น เนี่ยขาดหลุดไปเลย แดดก็มาแล้วบ้าน เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งตัวไม้พี่น้อง จะได้จังหวัดดิ้นหลุดแล้วนี่ไหม ถึกมินมินที่เหลียวเบิ่งยิ่งฝ่าๆเนาะ ถึกว่าจัง ติดตามครับ เต็มพี่น้อง หล่นหัวได้เป็นลักษณะนี้ บ่ได้ดิ้นเลยครับ เฮ้ยอย่าว่าของด้วย บ่ได้ดิ้นเลยพี่น้องสักแงกๆเลยมัน แต่ว่า ของไม่ที่บ้านนี่ นี่ โอ้ อย่าว่าหลุดนะ โอ้ยหลุดพี่น้อง ลงไปเอาดีกว่า ลงไปเอาดีกว่า โอ้ย โอ้ตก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  นี่ ฮะ บลุดแต่บัด ว่ามันถือหัว สักอย่างอยากกิน หัว ว้าย โอ้ จะจับพี่น้องเลย โอ้ ประมาณจักโล บริดินเลยพี่น้องตัวนี้ สักนี้ ว่ามันโดนหัวไหม โดนลำตัว พูดครับ มองยิง อ่ะหนึ่งเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอปลดก่อน ปลดห้อยจะเข้าแล้วก็สิ เดี๋ยวจะสั่งให้เบิ่งเดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนห้อยปลาก่อน อ่ะพี่น้อง ห้อยแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะสั่งให้เบิ่งครับพี่น้อง สีตัวเดียวพอเลยเด้อมือนี้ ได้ตัวเดียวนี่พอเลยยิงสองเทียพี่น้องตัวเทียหนึ่งหลุดเนาะ เดี๋ยวจะสั่งเบิ่งครับ ต้องหอยเคี่ยมันก็จัง เกาะง่าย เดี๋ยวขี้ออก ป๊าด4 โลพี่น้อง4 โลเก็บขีดหนึ่งบนตัวนี้ไหม ปืดซ้ำตัวนั้นเลยตัวนี้ไหม4 กิโล1 ขีดพี่น้อง ปืด ว่านจะบ่ฮอด4ไหม โถโถโถ ป๊าดปลามันตัวน้อยตัวนี้ ซ้ำตัวนั้นเสืออยู่พี่น้องเลย มึงครับนี่แผล ปลาตัวนึงหลุดแต่ว่าตัวหลุดบ่ใหญ่ปานนี้หรอกพี่น้อง ตัวที่หลุด ปลาว่าจะบ่ฮอด ว่าจะบ่ฮอด4 กิโลพี่น้องเลย ฮอดเสืออยู่นี่ไหม นี่ครับตัวที่แหลกนี่อยู่นี่ ดินพวดพวดพวด หลุดไป ลูกดอกจังไดจัง เอาป่าบ่อยู่มันดินมันขวางพี่น้องมันขวางเข้าไปทางใน ขวางเข้าไปใน ช่วย ในสุดพี่น้อง นั่งข้าวหนึ่งเจ้าทีลอยลงมา <laughs> เหี่ยไหม สั่งหน่อยมาตรฐานดีเนาะ ฮะพี่น้อง แต้มเดียวพอเลยครับมื้อนี้ สิเข้าบ้านเลยล่ะ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ เอาแต้มเดียวพอพี่น้อง <laughs> นี่ครับปลา 4 กิโล 1 ขีดพี่น้อง ส่ำกันกับตัวนั้นเลย วะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไป เข้าบ้านครับ